Then the girl in the corner with the scarlet letter. While you're watching, you may think that she doesn't matter, that no one knows you better.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะทุกคนแล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรามาพบกับคุณครูคนเดิม คุณครูบุญพิทักษ์ประดิษฐ์พรหมหรือเรียกสั้นๆว่าคุณครูปักเป้าก็ได้ค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูจะนำนักเรียนเข้าสู่บทเรียนเรื่องอะไร ให้นักเรียนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ แล้วเราจะเข้าสู่บทเรียนพร้อมกันเลยค่ะ บทเรียนนี้นะคะคือการเปรียบเทียบจำนวน การเปรียบเทียบจำนวนคืออะไร แสดงว่ามันต้องมีสิ่งของสองสิ่งใช่ไหมคะคุณครูใบ้ให้ก่อนมันต้องมีสิ่งของสองสิ่งที่เป็นจำนวนเท่ากัน หรืออาจจะไม่เท่ากันก็ได้ ทีนี้ นักเรียนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ตั้งสมาธิให้ดีนะลูก แล้วเราจะไปสู่ บทเรียนแล้ว อันนี้เข้าบทเรียนของจริงแล้วนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนเนี่ยอันดับแรกนะคะครูอยากจะ ให้นักเรียนเนี่ยรู้จักเครื่องหมายกันก่อนนะ เราจะมาทบทวนเครื่องหมายกันก่อนนะคะนักเรียน เครื่องหมายแบบนี้เป็นยังไงคะหน้าตาแบบนี้ มีเหมือนลักษณะคล้ายๆการอ้าปากกว้างนะคะ เป็นสามเหลี่ยมอ้าปากกว้าง เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายมากกว่าค่ะ อีกหนึ่งเครื่องหมายลักษณะเหมือนกันเลย แต่เป็นไงคะปากมันแหลมกว่าใช่ไหมคะ ปากมันแหลมกว่า เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบ เครื่องหมายฝั่งซ้ายมือนะคะ เป็นสามเหลี่ยมอ้าปากกว้าง คือเครื่องหมาย ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่าค่ะ และเครื่องหมายฝั่งขวามือนะคะ เป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมที่มีปากแหลม คือเครื่องหมาย ถูกต้องค่ะเรียนคือเครื่องหมายน้อยกว่าโอ้เก่งมากเลย เดี๋ยวต่อ ไปนะคะ มันมีสไลด์อีกสไลด์หนึ่งครูคิดว่าเครื่องหมายเหล่านี้นักเรียนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ไปที่เครื่องหมายแรก เป็น ขีดสองขีดที่มีลักษณะเท่ากัน เราเรียกเครื่องหมายนี้ว่าเครื่องหมายเท่ากับค่ะ และ รูปที่สองนะคะคล้ายๆเครื่องหมายเท่ากับเลย แต่ว่าเป็นไงคะ มีขีดตรงกลางเป็นเส้น เอียงๆแบบนี้นะคะ คือเครื่องหมายไม่เท่ากับค่ะ ย้ำอีกหนึ่งรอบ เครื่องหมายฝั่งซ้ายมือเป็นขีด สองขีดที่มีลักษณะความยาวเท่ากัน คือเครื่องหมายอะไรคะ ถูกต้องค่ะ นี่เรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ส่วนฝั่งขวามือเป็นเครื่องหมายเท่ากับเหมือนกัน แต่ว่ามีขีดตรงกลางเป็นเส้นเอียงคือเครื่องหมาย ไม่เท่ากับถูกต้องค่ะ ไปเราจะขึ้นสู่เนื้อหาการเปรียบเทียบจำนวนแล้วนะคะ เมื่อครูมีจำนวนมาให้2จำนวนก็คือ257และ89อีกหนึ่งรอบนะคะนักเรียน257และ89นะคะ เลข257หรือจำนวน257ถ้าเรามาแจกแจงตามหน่วยจะได้เป็น7อยู่ในหลักหน่วย5อยู่ในหลักสิบค่ะและ2อยู่ในหลักร้อย ต่อมาจำนวน89นะคะจำนวน89มีเลขกี่ตัวคะนักเรียน มีเลข2ตัวมีเลข2หลักนั่นก็คือ9อยู่ในหลักหน่วยและ8อยู่ในหลักสิบค่ะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ257เป็นจำนวน3หลักและ89เป็นจำนวน2หลัก ในเหตุการณ์นี้เช่นสมมุติว่า นักเรียนมีเงินอยู่257บาทและคุณครูปั๊กมีเงินอยู่89บาท นั่นแสดงว่า257มันเป็นยังไงกับ89นักเรียนมันมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ257มากกว่าหรือน้อยกว่า89นักเรียนคิดซิช่วยกันคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เพราะฉะนั้นคำตอบคือ257นะคะมากกว่า89หรือเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ก็คือ257แล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าแล้วก็89นะคะนักเรียน ค่ะสำหรับในสไลด์นี้นะคะเรามาดูการเปรียบเทียบอีกหนึ่งจำนวนนะคะ เขาบอกว่าเปรียบเทียบจำนวน782กับ 2,564 นะคะนำตัวเลขมาแจกแจงใส่ตารางจำนวนนะคะ782หลักหน่วยคือเลข2นะคะ8อยู่ในหลัก10และ7อยู่ในหลักร้อยต่อมาค่ะ 2,564 นะคะ4อยู่ในหลักหน่วย6อยู่ในหลัก10 5อยู่ในหลักร้อยและ2อยู่ในหลักพันค่ะ ทีนี้คุณครูจะสมมุติ เหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ขึ้นมานะคะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน782เป็นจำนวนกี่หลักคะเป็นจำนวน3หลักค่ะและ256เป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน เป็นจำนวน4หลักถูกต้องนะคะต่อไปเดี๋ยวครูจะนำสถานการณ์นี้นะคะไปใส่ในเหตุการณ์แล้วกันเนาะเช่นพ่อมีเงิน782บาทส่วนแม่เนี่ยมีเงิน 2,564 บาทดังนั้น762เป็นยังไงคะมากกว่าหรือน้อยกว่า 2,564 ลองคิดซิช่วยกันคิดซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นั่นก็คือ782ค่ะน้อยกว่า 2,564 นะคะหรือเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าก็จะได้เป็น 782 น้อยกว่า 2,564 ค่ะ ต่อไป ต่อมานะคะ มาทบทวนความเข้าใจในสไลด์นี้นะคะ จำนวนแรก 671 กับ 80 671 กับ 80 นะคะ 671 เป็นยังไงกับ 80 ลูก มากกว่าค่ะนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า ต่อมา 38 กับ 671 เป็นยังไงคะ 38 มันมากกว่าหรือน้อยกว่า 38 น้อยกว่า 671 นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า ต่อมาค่ะ 1,065 กับ 470 1,065 กับ 470 เป็นยังไงกันมากกว่าหรือน้อยกว่า ติ๊กตอก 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 ใส่เครื่องหมายมากกว่า ถูกต้องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับบทเรียนการเปรียบเทียบจำนวนในวันนี้นะคะ คุณครูก็พยายามที่จะหาพื้นหลังสไลด์สวยๆทำสไลด์สวยๆ เพราะว่าคุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยเป็นยังไงมีความสุขกับการเรียนไปด้วยเนาะนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเรียนที่บ้านเนาะอย่างมีความสุขนะคะ เดี๋ยวถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะเราก็อาจจะได้มาพบกันเรียนกันในห้องเหมือนเดิม ได้มาเจอเพื่อนๆได้มาเจอคุณครูเหมือนเดิมนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ขอให้นักเรียนเนี่ย เรียนที่บ้านนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพของตนเองไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ